สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้นะคะพี่ช้างก็จะเอาสูตรสองตัวบนตรงๆแปดชุดตรงๆนะคะสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบค่อยตามนะคะเรามาดูกันว่าจะไปชนกับสูตรอื่นๆหรือเปล่านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะมาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ วิธีที่เอามาคำนวณนะท่านผู้ชม แบบนี้ค่ะ หลักร้อย หน้าคอหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็หลักหน่วยคอสองนะคะบวกกันสามครั้งนะคะส่วนหลักหน่วยบนนะคะหลักสิบคอสามค่ะ แล้วก็บวกหลักร้อยคอสี่นะคะ แบบนี้ค่ะ ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันนะคะเสร็จแล้วก็ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันนะคะ ทีนี้เรามาบวกกันเลยค่ะ เอาหนึ่งค่ะ หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์ บวกศูนย์ค่ะ เท่ากับนะคะแล้วก็จะเป็น อย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ แบบนี้นะคะ มาดูหลักหน่วยกัน เก้าเก้าค่ะ เก้าบวกสามค่ะก็เป็นสิบสองนะคะ สองสามค่ะ หนึ่งสองค่ะแล้วก็หนึ่งสามค่ะ สองสอง สองสามนะคะ โอ้ต้องทำกี่ชุดเนี่ยแปดชุดกันเนี่ยเนาะ สามสามค่ะ สามเอ้ไม่ใช่ขอไปค่ะต้องเป็นสามสองค่ะ อ่ะแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แบบนี้นะคะ เข้าที่คู่นี้ค่ะ สูตรนี้มาตรงๆนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ชนกับสูตรที่เคยเข้านะคะ อ่าเราก็ไม่รู้ว่าตัวไหนเนาะที่จะเข้าต่อนะสูตรไหนเนาะ ที่จะเข้าต่อนะคะต้องมีสักสูตรแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าเราไปตัดสูตรตัวนั้นน่ะมันเจอสูตรที่ออกหรือเปล่านะ อ่าที่นี่ ดูกันงวดที่สอง สองบวกสี่ค่ะ อ่าบวกสี่นะคะสองบวกสี่บวกสี่นะคะก็เป็นหกเป็นหกเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็บวกสี่อีกทีนะคะก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะท่านผู้ชม สี่ห้าหกเก้าค่ะ แบบนี้นะมาอีกตัวหนึ่ง ศูนย์ บวกสี่ค่ะ อ่าศูนย์บวกสี่ สี่ห้าค่ะ สี่ห้า ผิดอีกแล้ว สี่ห้าสี่สี่ อ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้าสี่ค่ะ ห้าห้าค่ะท่านผู้ชม อ่า หกสี่ หกห้านะคะ เก้าสี่ เก้าห้าค่ะ งวดนี้เข้าที่ ตัวนี้เลยนะ อ่ะงวดที่สามค่ะศูนย์ บวกสองบวกสองบวกสองค่ะเป็นหกค่ะ อ่าหกเจ็ดแปด หนึ่งนะคะ เสร็จตัวนี้จะเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกห้าค่ะท่านผู้ชม สองสามค่ะ หกสองนะคะ หกสามค่ะ อ่าเจ็ดสอง เจ็ดสามนะคะท่านผู้ชม ทีนี้ก็จะเป็นแปด แปดสอง แปดสามค่ะ หนึ่งสอง อ่ะหนึ่งสามแบบนี้นะคะ อ่ะชุดนี้นะมาตรงๆค่ะ ดูกันงวดที่จะออกนี้นะท่านผู้ชม งวดที่จะออกนี้คำอธิบายพี่ช้างอธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะท่านผู้ชมถ้าไม่เห็นก็ย้อนขึ้นไปดูนะคะท่านผู้ชม ก็เอาหกนี้มาตั้งค่ะ หกนะ หลักร้อยหน้าคอหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็หลักหน่วยคอสองค่ะ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะหกบวกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่ง สี่ค่ะ ไม่รู้ว่าหลักสิบบนของเรามาหรือเปล่าตัวนี้นะคะ ที่นี่มาดูอีกหลักหน่วยกัน อธิบายตั้งแต่หัวคลิปนะคะเอาหนึ่งมาบวกสี่ค่ะ หลักสิบหน้าคอหนึ่งเอ้ยหลักสิบหน้าคอสองนะคะแล้วก็หลักร้อยคอสี่ค่ะมาบวกกันนะคะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าค่ะห้าหกค่ะอ่ะทีนี้เราจับคู่กันดูนะคะ เก้าห้านะคะ เก้าหกค่ะ ศูนย์ห้า ศูนย์หกนะคะ แล้วก็หนึ่งห้า หนึ่งหกค่ะ สี่ห้า สี่หกค่ะท่านผู้ชม อ่าที่นี่นะพี่ช้างจะขออธิบายนิดหนึ่งนะคะทีนี้เรามาดูกันสูตรที่เคยเข้านะกับสูตรนี้เนาะ เนี่ยถ้าเป็นสูตรเก่าของเราอันนี้เขาไม่ชนกันนะคะ เอฟ ซี นี่จะเป็นสูตรเก่าที่เคยเข้านะคะ อ่าไม่ชนกันเห็นไหมคะ อันนี้ชุดอ่าสิบแปดชุดนะคะที่นี่เห็นไหมคะนี่ไม่ชนกันเลย ไม่มีตัวชนเลยนะคะมีแต่ศูนย์นะมีแต่ศูนย์ที่ชนกันนะแต่ก็เก้านี้กับนี้ไม่ตรงกันนะคะ งวดนี้นะถ้าท่านใดที่ฟังให้จบนะคะก็จะปังจะเฮงนะคะ อยากจะให้ฟังให้มันจบ ทุกช็อตนะคะท่านผู้ชมถึงจะเข้าใจนะบางทีก็ฟังไม่หมดแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ งวดนี้พี่ช้างไม่ไม่ไม่ว่าจะงวด ข้างหน้าหรืองวดนี้ก็แล้วแต่นะคะวันข้างหน้าก็แล้วแต่นะพี่ช้างไม่ค่อยมีเวลามาสรุปที่ใน YouTube แล้วนะคะท่านผู้ชมพี่ช้างก็ต้องจัดการให้คนที่ในกลุ่มนะคะแล้วก็ต้องคำนวณหวยลาวด้วยนะแล้วก็ต้องทำอะไรที่บ้านด้วยนะคะมันก็ต้องหลายๆอย่างนะก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะคะบางทีก็ไม่ค่อยมีลามีเวลาพักผ่อนนะคะ เออบางทีก็นอนไม่เป็นเวลานั่นเองบางที เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมทักมาบางทีก็เอ่อพักผ่อนที่ไม่เป็นเวลาก็ไม่ได้ตอบนะท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะถ้าพี่ช้างไม่ได้ตอบนะคะถ้าเป็นไลน์พี่ช้างของที่ให้ไปนะคะ ยังไงก็ตื่นมาก็ตอบแน่นอนหรือว่าได้เห็นแชทเห็นไลน์ก็ได้ตอบแน่นอนนะคะเออเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ส่วนงวดนี้ถ้าพี่ช้างไม่ได้สรุปไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าในกลุ่มนี้พี่ช้างก็ รู้สึกว่ามาดูอีกทีนะคะในกลุ่มพี่ช้างจะเอาไปให้เพิ่มอีกสักหน่อยนะคะ อ่าถ้าสมมติท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนนะเฉพาะสูตรนี้นะอันนี้จะเป็นสูตรเก่าก็แล้วกันนะคะ อ่าสูตรเก่านะเอาง่ายๆคือเอาอย่างนี้เอาง่ายๆนะเอาติดไว้เลยหกหรือเก้าไม่รู้นะคะอ่าพี่ช้างก็ยังให้อยู่น้อยๆนะคะอ่าเพียงแต่ว่าไม่ได้ออกมาสรุปให้แต่ก็ยังให้อยู่น้อยๆนะคะไม่รู้ว่าเป็นเก้าหรือหกนะคะติดไว้ก็แล้วกันนะคะส่วนตามที่ในสูตรของเรานั้นมันอาจจะมีเอ่อแปดชนกันใช่ไหมคะเราก็ไม่รู้ว่าแปดนั้นจะมาหรือเปล่านะแต่ตามสูตรนั้นเขาก็ชนกันนะ แต่ที่พูดไปนี้ ก็พี่ช้างเห็นเก้าหรือหกไม่รู้แต่ว่าจะมาลาวหรือมาไทยพี่ช้างก็ไม่รู้นะคะแค่นั้นเองนะคะแต่ว่าต้องซื้อติดไว้ถ้าเป็นลาวนะคะปานนี้ก็น่าจะออกแล้วก็คงไม่ทันแล้วถ้าเป็นลาวนะคะเออวันนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบแปดนะคะ เออตุลายี่สิบแปดนะคะหกเจ็ดนะคะก็วันนี้ไม่น่าจะทันนะคะถ้าที่เห็นนั้นถ้าสมมติว่าเขาออกวันนี้ไปนะคะเออวัน ถ้าจะออกหวยไทยนั้นก็ยังไม่ต้องเน้นเท่าไหร่ถ้าเขาออกวันนี้ไปนะคะ เราก็ต้องรอดูอีกทีนะคะก็ยังไม่มีอะไรการันตีหรอกค่ะท่านผู้ชมนะคะแต่ก็ติดไว้ก็แล้วกันนะคะเก้าหรือหกเท่านั้นนะคะเอ่อถ้าเลขแปดของเรามาก็หาง่ายๆนะคะแต่ถ้าตามสูตรที่สูตรเก่านั้น ตามสูตรสูตรเก่านะคะจะบอกไว้ก่อนถ้าตามสูตรสูตรเก่าก็ลองเอาที่มันติด อ่ะติดแบบนี้ก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็มีเด่นล่างบ้างเนาะเออก็ติดแบบนี้ก็แล้วกันนะคะ เฉพาะคนที่ยังตามสูตรนี้อยู่นะคะก็เอาแบบนี้นะ สามนี้เขาไปชนกับเลขดับนะท่านผู้ชมแล้วแต่นะคะส่วนเลขห้านะคะส่วนเลขห้าก็ชนกับเลขดับนะคะถ้าท่านใดชอบนะคะก็เอาติดไว้น้อยๆนะคะติดไว้กันไว้น้อยๆนะส่วนอันนี้ก็ชนกันหลายสูตรอยู่แต่ก็เขาไปชนกับดับบนนั่นเองนะคะหากว่าชอบก็เอาแล้วแต่นะคะเออเนาะ สูตรก็ไม่รู้ว่าชนกันหลายๆสูตรเลยนะคะก็ลองตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็แล้วกันนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะที่พูดไป ก็ประมาณนี้นะ มีถ้าท่านผู้ชมตั้งใจดูหลายๆสูตรดูจนจบนะคะแล้วก็เอามาเทียบชนกันหลายสูตรนะคะมันก็จะมีตัวชนกันบ้างอยู่ค่ะ อ่ะมีมีนะคะมีตัวชนกันบ้างนะคะแต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะออกตัวไหนเอ่ยเราก็ไม่รู้เท่านั้นเองนะคะ อีกอย่างนะอีกอย่างนะแล้วก็หลักหน่วยของเรากับสูตรนี้ไม่ตรงกันนะคะแต่ก็สูตรนี้กับอีกสูตรไปไปตรงกันนะคะหลักหน่วยของเราสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าแต่ว่าไม่ ไม่ตรงกับสูตรในนี้เลยนะ เห็นไหมคะอันนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่าแต่ว่าเขาไม่ตรงกันนะ อ่าบอกไว้ก่อนนะเขาไม่ตรงกันนะคะ เออ นั่นแหละท่านใดที่ชอบแบบอยากให้สรุปให้นะต้องเข้ามาใน ไลน์ ไอ ดี เท่านั้นนะคะแต่ถ้าคิดว่าฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีแน่นอนนะถ้าท่านใดคิดว่าฟรีไม่ต้องเข้ามานะคะมันเสียเวลานะคะ อ่าเพราะฉะนั้นมันต้องทำอะไรหลายอย่างนะคะแต่มันก็ไม่ใช่ว่าแพงอะไรขนาดนั้นนะคะ ช่วยแค่ค่าค่าขนมนมเนยเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมสมัครใจค่อยเข้ามาไม่สมัครใจไม่ต้องเข้ามานะคะ บางทีก็เข้ามาแล้วให้ ไลน์มันเต็มเฉยๆไม่มีประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้เข้ามานะคะถ้าต้องการจริงๆถึงเข้ามานะคะท่านผู้ชมนะถ้าเราไม่ต้องการก็ไม่ต้องเข้ามานะ เออ ไว้ให้ท่านอื่นท่านอื่นเขาเข้ามาบ้างนะคะ โอเคนะคะ บางท่านก็เข้ามาแล้วก็หืม แบบนี้เลยหรือแบบนั้นเลยหรือทั้งๆที่เขียนอยู่แล้วนะเขียนให้ก่อนแล้วนะคะ เขียนให้ก่อนแล้วนะคะอธิบายก่อนทุกอย่างแล้วนะคะเออก็ไม่เข้าใจเลยนะคะ เออบางที พูดบอกว่าเอ้ยไม่พูดดีกว่าเนาะอ่ะประมาณนี้แหละค่ะ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะเขาจะออกแนวนี้นะ แนวล่างๆนี้นะคะ นี่สูตรใหม่นะคะแปดชุดตรงนะคะท่านผู้ชมที่งบน้อยก็ลองเล่นดูตรงๆก็แล้วกันนะคะหากว่าชอบนะคะเราก็ต้องลองตามใหม่ๆบ้างนะท่านผู้ชมสิ่งของใหม่ๆบ้างนะอันนี้มาแนวล่างนะคะนี่มาแนวบนนะคะ อันนี้เขาจะมาแนวบนหรือเปล่านะถ้าสมมติอันนี้มาแนวบน อ่าถ้ามาแนวบนก็น่าจะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าแนวล่างก็น่าจะตัวนี้หรือเปล่า นะ สมมตินะอันนี้แค่สมมตินะปากกาไปหาเอาเองนะสมมติหาให้แล้วนะท่านผู้ชม <laughs> หยอกนะ โอเคนะคะเอ่อ เอฟ ซี บางท่านนะคะก็บอกว่ามีหนี้มีสินเนาะ ก็ติดหนี้ติดสินเนาะก็อยากให้พี่ช้างช่วยก็ช่วยอยู่แล้วเท่าที่พี่ช้างช่วยได้นะคะก็ช่วยตัดคู่ให้มันน้อยลงนะคะช่วยตัดให้ตัวเน้นให้มันน้อยลงเอ่อแล้วแต่ว่าเขาจะไปออกตัวนั้นหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะท่านผู้ชมก็ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรที่มัน ไม่เป็นหลักนะคะถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะเอาตัวไหนแบบนั้นนะมันก็จะเสียตังค์ไปเยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดออกมามันก็มีแค่ไม่กี่ตัวเองนะคะก็เอ่อมากสุดนะคะก็ไม่น่าจะเกินประมาณ สิบตัวนะคะอันนี้คือพูดถึงนะหมายถึงสองตัวบนนะคะอืม แต่ถ้าน้อยที่สุดนะคะก็ประมาณ หกเจ็ด ตัวนะคะ หกเจ็ด ตัวประมาณนั้นต้องมีแน่นอนนะคะ หก เจ็ด แปด ตัวนี้ต้องมีแน่นอนนะคะอ่ะท่านใดชอบค่อยตามค่อยเข้ามาก็แล้วกันนะคะเอ่อท่านที่ยังติดหนี้ติดสินไม่ต้องน้อยใจเลยนะคะถ้า มาอยู่ใกล้พี่ช้างแล้วนะคะก็ยังไงยังไงเราก็ต้องช่วยกันให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะท่านผู้ชมนะนะอุ่นใจได้เลยนะคะแต่ก็ต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะคะอ่ะก็ขอให้โชคดีทุกท่านทุกคนเลยค่ะสวัสดีค่ะ